กราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมช่อง KaChaPond Channel ด้วยนะครับ <coughs> อะแฮมวันนี้นะครับเราก็อยู่กับ map map Five Nights Tower Defense นะครับ โอ้โห ไม่ได้เข้ามาสักพักหนึ่งแล้วลืมเลย <laughs> ในวันนี้นะครับก็มีการอัปเดตเทศกาลฮาโลวีนนะฮะ ก็มีตัวละครโผล่มาเยอะมากเลย ที่แน่ๆคือมีสอง Exclusive ตัวใหม่แล้วก็ สิบ ตัวละคร New Unit นะครับ รวมถึงมี Halloween Pass อีกด้วย ก็เดี๋ยวเราไปดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตรงล็อบบี้นะครับก็มีการเปลี่ยนดีไซน์เข้ากับธีมฮาโลวีนเรียกได้ว่าทำออกมาดีนะ แต่ติดอย่างเดียวเลย อยากให้เปลี่ยนเสียงเพลง <laughs> เสียงเพลงที่พี่แกใช้ตลอดไปจริงๆเลยเว้ย นี่ในส่วนของ Summon Unit นะครับก็จะมี ห้า ตัวละครสูงสุดคือ Nightmare เนาะซึ่งในการสุ่มตัวละครเนี่ยรู้สึกจะใช้เป็น Pumpkin นะฮะไหนดูซิโอ้โห โอ้โห แพงจัดเลย ก็ใช้ Pumpkin จากการลงด่านนะครับในการสุ่มตัวละคร วันนี้พี่น่าจะไม่ได้รีวิวตัวละครอะไรมาก เพราะว่ายังไม่มีตัวละครนะครับ อันนี้ก็เป็น Exclusive Unit สอง ตัวเนาะที่เขาบอกไว้นะครับ ก็คือใช้ Pumpkin ในการซื้อได้เลยโดยที่ไม่ต้องสุ่มนะครับ การันตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเมื่อไหร่ที่พี่เก็บครบเดี๋ยวพี่จะมารีวิวแล้วกัน ตัวหนึ่งหนึ่งแสนเนาะอีกตัวหนึ่งสามหมื่นก็หนึ่งแสนสามหมื่นนะครับ รวมรวมตัวละครก็น่าจะประมาณนี้หรือเปล่า อ่าใช่แล้วก็จะมีในส่วนของตัว Event Pass นะฮะ Event Pass เนี่ยรู้สึกว่าจะมีแค่ สอง ตัวละครใช่ไหม ก็จะเป็นตัวละครที่อยู่เลเวลสุดท้ายเลยนะครับ ก็ tier สามสิบ เป็น สอง ตัวละครนะครับ เห็นว่าเป็นตัว buff ด้วยนะ ตัวบนน่ะสำหรับคนเติมก็จะได้ตัวละคร buff ที่แบบมี สอง buff เลย อ่ะ ใช้ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับ แต่ว่าพี่เนี่ยไปซื้อมาในราคา หนึ่งพันแปดร้อย วิญญาณนะฮะ จริง ๆ มันขายกันประมาณ สองถึงสี่พัน วิญญาณนะฮะ ก็ถ้าใครสายฟรีก็ไปหาซื้อได้นะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเมื่อไหร่ที่พี่ได้ตัวละครครบเนี่ย เดี๋ยวจะมาทยอยรีวิวแล้วกันนะฮะ ขอเวลาสักประมาณ สองสาม วันแล้วกันเนาะ อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลงด่านดีกว่า ในส่วนของด่านเนี่ยจะมีด่านธรรมดาแล้วก็ Endless นะครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะรีวิวทั้งสองด่านเลย เอาเป็นว่าก่อนไปเริ่มคลิปพี่ขอฝากแอปพลิเคชัน UgPhone ไว้ด้วยนะครับ แอปสำหรับคนอยาก เอ เอฟ เค แต่ไม่มีเวลานะฮะ เพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น ใครที่อยากจะฟาร์มใน map Toilet Tower Defense และ Five Nights Tower Defense แต่ก็ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอท วันนี้ผมขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้ทุกคนฟาร์มง่ายขึ้นอย่างสบาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็น Android iOS หรือจะเป็น Windows บนคอมก็สามารถใช้ได้หมดเลยนะ ไม่ต้องมีคอมมีเพียงแค่มือถือก็สามารถใช้ได้เลยสำหรับ UgPhone นะครับก็เป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์ที่ทุกคนสามารถปล่อยบอทฟาร์ม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะเปิดกี่ ไอ ดี จะเปิดกี่จอ จะเปิดกี่ map ก็สามารถทำได้ อย่างในคลิปก็จะเห็นนะครับว่าของพี่มีทั้งหมด สาม ไอ ดี เลยนะ มั่นใจเลยว่าสายพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยถูกใจแน่นอนนะครับ โดยราคาเริ่มต้นนะครับอยู่เพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น แถมมีให้ทดลองฟรีด้วย กรอกโค้ดเกมสองสองนะครับ เพื่อรับโค้ดไปทดลองฟรีได้เลย หรือกดดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ มีคลิปทำสอนไว้แล้วนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่า ในส่วนของด่านนี้มี สอง ด่านเนาะ เหมือนกิจกรรมที่แล้วเลย เพราะงั้นเดี๋ยวพี่ขอเลือกแบบยากสุดเลย คืนห้าแบบด่านหลุมศพเนาะ แล้วก็เป็น Nightmare รอดหรือเปล่าวะ <laughs> จะรอดป่าวะพี่ว่ามันมันน่าจะยากไปหรือเปล่า แต่ว่าตาหนึ่งไม่ได้ pumpkin เยอะนะ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ย เชดมีแบบ Hell Mode ซะด้วย จะรอดไหมเนาะพี่ว่าไม่รอดแน่เลยว่ะ <laughs> เอาเป็นว่าตาแรกเราลองลองแบบมั่วๆดูก่อนแล้วกัน ถ้าผ่านหรือไม่ผ่านก็ โอ้โห เฮ้ย เลือดสองหมื่น wave หนึ่งนี่มันยากอยู่นะ พี่ว่าไม่รอดว่ะ อาจจะต้องเปลี่ยนทีมใหม่อ่ะ เอารอเอาไม่อยู่ คงต้องหาพวกตัวละครที่แบบเป็น เอ โอ อี มาใช้สักสักตัวหนึ่งน่าจะโอเคกว่า อือหือ ไม่รอดนะฮะ <laughs> พี่ว่าไม่รอดว่ะ ยังไงก็ไม่รอดแล้ว เนี่ย wave สาม โอ้โห <laughs> ไม่รอดไม่รอดไม่รอด เดี๋ยวเดี๋ยวจบตานี้ขอไปจัดทีมใหม่แป๊บนึงนะครับ มาตานี้พี่เอาทีมมาใหม่เว้ย พี่เอาตัวละครเอเปกกับอิดมีมานะครับ เอเปกก็คือ Astral Bonnie นะฮะ มาถึงก็ขอวาง Phone Guy ไปก่อน สาม ตัวแล้วรีบวางเจ้าสกอต Evo นะครับ เท่าที่รู้เนี่ยปัญหาน่าจะเป็นช่วง wave สอง wave สามเว้ย เพราะงั้นเดี๋ยวพี่รีบวางตัว buff ทั้ง สาม ตัวเลยนะฮะ ก็ เอ้ย ทั้ง สอง ตัวเลยก็เอนโดกับ Music Man นะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวรีบวางเจ้าอิดมี อิดมีนะครับ เป็นตัวละครหนึ่งที่ถูก nerf ไปแล้วเนาะ แต่ก็ไม่รู้ยังไงวะ เห็นบอกว่า nerf แล้วก็ buff แล้วก็ nerf ก็เลยงงนะฮะ เป็นตัวละครที่ต่อให้โดน nerf ก็ยังโกงอยู่เนาะ บอกเลยว่าตาเนี่ยพี่เกมเร็วมาก ถ้าสมมติแบบไม่รีบวางตัวละครอ่ะ พี่ว่าไม่รอดเว้ย อันนี้คือพี่วางอิดมีกับแอชเชียลบอนนี่ไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้คิดว่าถ้า wave แรกๆอ่ะมันมันสามารถเคลียร์ได้ใช่ไหม wave หลังๆน่าจะไม่มีปัญหาหรือเปล่าเนาะ แอชเชียลบอนนี่ก็เป็นตัว Apex ที่สามารถวางได้สี่เอ้ยสามตัวละครนะครับ อยู่ในกลุ่มตัวละคร meta ที่ใช้ในการผ่านด่านยากๆนะฮะ ก็คิดว่าน่าจะผ่านแล้วเนาะ ที่มันยากอ่ะพี่ว่ามันยาก wave สอง wave สามเว้ย ถ้าสมมติมันเคลียร์ได้คือสบาย เพราะฉะนั้นพี่มองว่าอิดมียังสำคัญนะ ยังสำคัญอยู่ ถึงแม้พี่แกจะวางได้ตัวเดียวแล้วก็ damage หายไปก็ตามนะครับ เอ้ย แปลว่าถ้าสมมติพี่ผ่านด่านนี้ได้ พี่ก็ก็ผ่านได้ทุกด่านแล้วปะคือที่ลงมาเนี่ยเป็นเป็นด่านที่ยากสุดแล้วนะ เพราะเป็นด่านกิจกรรมอันหลุมศพเนาะ คืนที่ห้าแบบ Hell Mode Nightmare นะฮะ โอ้โห ตึงเว้ย เอาจริงๆเนี่ย ก่อนที่จะมาผ่านเนี่ยพี่ลงไปสี่ห้าตายนะ <laughs> แต่ตอนตัดคลิปพี่ได้แบบตัดข้ามไปเลยนะครับ เอ้ย ดูทรงน่าจะผ่านชิวๆนะครับ เดี๋ยวไปดู wave บอสเลยละกันนะฮะ สรุปคือถ้าเราผ่าน wave แรกๆได้เนี่ย wave มันก็ผ่านชิวๆเนาะ พี่ว่ามันติดอยู่แค่ wave หนึ่ง สอง สามนี่แหละที่มันเลือดเยอะเกินไปเว้ย อันนี้ก็มา wave สิบห้าแล้วนะครับ wave สิบห้าเป็น wave สุดท้าย เลือดบอสน่าจะ พี่ตีไว้ไม่เกินสามล้านนะ ถ้าสามล้านนี่แม่งเวอร์มากเลยเว้ย อู้บอสเคิร์สก็เลือดสองล้านสองเนาะสองล้านสอง สองล้านสาม ชิวๆชิวๆ <laughs> ผ่านได้แบบชิวๆนะฮะ อันนี้แต่จริงๆก็เสียวนะ ถ้ามีตัว damage เป้าหมายเดี่ยวน่าจะแบบสบายๆอยู่ โอเคครับ บอสก็ตายเรียบร้อยแล้วอู้ได้ pumpkin มาเป็นพันเลยนะ ทำไปเล่นไปหนึ่งตาหนึ่งพันอันนี้มีคูณสองได้เลยอะ่ะ ปกติมันต้องสี่ร้อยห้าสิบป่ะ มาไหนๆก็มีอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะฮะ ก็ขอทำการสุ่มไปเลยสักสิบตัวละครละกัน โอ้ ก็ดวงดีนะฮะ แต่ทำไม epic ไม่ออกวะ <laughs> แม่งออก mythic เลยเว้ย แต่ไม่ออก epic อะไรวะเนี่ย อ่ะ เมื่อกี้พี่ได้รีวิวด่านธรรมดาเนาะ ด่านธรรมดามีเยอะแหละ แต่ว่าพี่อยากรู้ว่าแบบยากสุดเป็นยังไงนะครับ เอาจริงเกือบไม่ผ่าน ต้องเรียกว่าไม่ผ่าน สี่ห้ารอบ แต่ว่าตอนตัดคลิปเนี่ย พี่น่าจะเลือกแค่แบบตาที่ผ่านไปเลยละกันนะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวไปลองลง Endless ดูละกันว่า Endless จะโหดแค่ไหนนะฮะ ซึ่งตัวละครที่พี่ใช้เนี่ยจะเป็น damage หลักๆสามตัวละคร slow หนึ่งตัวเนาะ slow ก็จะเป็น Phone Guy ต้นเกมนะครับ แล้วก็ตัว buff อีกสองตัวเป็น buff damage แล้วก็ลด cooldown ส่วน buff เพิ่มระยะไม่ได้เอาไปนะฮะ แต่ถ้าสมมุติว่า Endless มันเป็น map กว้างเนี่ยต้องเอาไปนะ อันนี้พี่ยังไม่เคยลงมาก่อนเดี๋ยวไปรอดูแล้วกันนะครับ โอ้แย่แล้ว ก็ wave แรกเนี่ยมันให้เงินมาหกร้อยเว้ย ซึ่งตัวละครที่จะลง Phone Guy มันใช้เจ็ดร้อยห้าสิบก็ไม่พอนะฮะ ก็คงต้องปล่อยปล่อยให้หลุดไปก่อนเนาะ อุ้ยแต่ map มันกว้างอะ่ะ แล้วไม่ได้เอา buff เพิ่มระยะมานี่สำคัญมากเลยนะ แต่สมัยนี้นะครับตัวละครแบบ buff สองอันพร้อมกันมันเริ่มมีมาเรื่อยๆเนาะก็ จริงๆอาจจะต้องเปลี่ยน meta ในอนาคตว่ะ ตัวละคร buff แบบ buff คู่มันสำคัญมากเลย เท่าที่ดูนะครับ Endless ช่วงแรกก็เลือดถือไม่เยอะนะ ถ้าวางเจ้า Phone Guy ก็ชิวๆละบอส wave สิบเลือดแค่หมื่นเดียวไง <laughs> ถือว่าเอาจริงมันง่ายกว่า Endless สี่กับห้าของทั่วไปนะ อันนี้แบบช่วง wave แรกเว้ย อ่ะพอบอสตายนะครับ ก็มีให้เลือกระหว่าง Trick or Treat เนาะ ถ้าเลือก Treat ก็มีโอกาสได้กล่อง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเลือก Treat ก็เหมือนจะได้รางวัลเพิ่มขึ้นตอนฆ่าบอส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้พี่ก็วางเจ้า Music Man เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยววางเจ้า Endo อีกหนึ่งตัวนะฮะ แต่พี่พยายามให้แบบมันโดนทั้งหมดสามตัวละครเว้ย ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า มันแต่เมื่อกี้เห็นอยู่นะแวบๆว่าข้างบนมันวางได้ นี่ไง นี่ไง อ่ะ วางตรงนี้ไปเลยละกัน ตอนนี้ก็วาง Phone Guy สามตัว แล้วก็ตัว Endo กับ Music Man เรียบร้อยนะครับ จริงๆรวมๆก็ถือว่าชิลนะ ไม่ได้ไม่ได้ยากเกินไปเหรอ เดี๋ยวต้องไปดู wave หลังๆละกันว่าเลือดจะเยอะแค่ไหนนะครับ เอาจริงนะ มันก็สบายมาตลอดเลย <laughs> จนกระทั่ง wave เก้าสิบ พี่รู้สึกว่าบอสมันเลือดเริ่มเยอะไปว่ะ สามล้าน แล้วก็ เราเราวางได้น้อยอ่ะ เพราะว่าต้องเอาตัว buff มาด้วยเนาะ โอ้ แอบยากแอบยาก อันนี้คือพี่วางครบทุกตัวละครเรียบร้อยแล้วนะฮะ ในสิ่งหนึ่งที่พี่คิดอะว่าที่มันยากสาเหตุหลักๆ คือ แบบมันกว้างเว้ย แล้วเราไม่ได้เอาตัว buff ระยะมา ตัวละครมันมันตีไม่ทั่วถึงอะมันก็เสียเปรียบมากเลย ก็ตอนตัดวิดีโอพี่น่าจะตัดข้ามๆเพราะว่า มันไม่มีอะไรจริงๆเว้ยคือ Endless มันช่วงแรกนะครับง่ายกว่า Endless ห้าแบบธรรมดาแต่ช่วงหลังเนี่ยตัวละครพวกพวกที่มันออกมาเนี่ยเลือดเยอะค่อนข้างเร็วนะฮะอย่างเนี่ย wave เก้าสิบสองพี่เองก็เริ่มตีไม่ไหวแล้วดีไม่ดีน่าจะไปได้สักเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดไม่ถึงร้อยด้วยมั้งเนี่ยเนี่ยมันเริ่มตีไม่ทัน <laughs> โอ้แย่ละแย่ละอ่ะพี่มั่นใจแล้วว่า wave เก้าสิบเจ็ดบ้านแตกนะครับมันช่วงแรกง่ายแล้วกันแต่ประมาณช่วงเก้าสิบคือมันโดดความยากนี่กระโดดไปเลยโหดกว่าเดิมเยอะนะฮะที่สำคัญเนี่ยตาเนี้ยพี่ว่าพี่น่าจะเอา buff เพิ่มระยะมาถ้าเอามาน่าจะง่ายกว่านี้นิดนึงนะครับไปไม่ถึง wave ร้อยนึกว่าจะมาถึงจริงๆแม่งยากนะ <laughs> แม่งยากตอนหลังมากเลยแล้วก็มี bug ด้วยบางทีไอ้ตัวเนี้ยเข้าไปเลือดไม่ลดก็มีนะฮะอ่ะเอาเป็นว่าก็มาได้แค่เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด wave เนาะนับว่าเป็นเก้าสิบเจ็ดละกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ขอทำการซุ่มฟาร์มก่อนละกันนะครับได้ตัวละครยังไงเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูเนาะไปละฮะเจอกันครับผมบ๊ายบาย